ไรนะ
น้ำเงินอ่ะ
ทำไมเลย
ครูบ้านนอก
ชื่อนั้นสำคัญชะไหน เดี๋ยวรู้
นี่แหละครับชื่อครูบ้านนอก
ฝ่ายแดงนั้นสามารถพอมีบุญนะครับฝ่ายน้ำเงินครูบ้านนอกสบริสุทธิ์สามารถนั้นมีชื่อจริงว่าธีรพงษ์ เศรษฐวิสัยครับเป็นบุตรของคุณพ่อทองจันทร์คุณแม่บุญสิงห์นะครับเป็นชาวหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นครับ ครั้งล่าสุดนั้นชนะเกตแก้วนาวีอันดามันที่ศึกอัศวินดำส่วนทางฝั่งของครูบ้านนอกสบริสุทธิ์นะครับ มีชื่อจริงว่าเมฆวัฒน์พิมพ์บุตรเป็นบุตรของคุณพ่อธวัชชัยคุณแม่แก้วนะครับเป็นชาวอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีครับ
นึกแล้ว
มีอาจารย์แก่นสบริสุทธิ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ
อุบล
ครั้งล่าสุดนั้น ชนะคะแนนสมรักน้อยปธวัชชัยครับ
ครูบ้านนอกแล้วเขาอุบลเลย
กรรมการผู้ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีไม่ได้อยู่อุบล อยู่โคราชครับร้อยตำรวจโทณรงค์โพสวัสดิ์ครับมีสิทธิ์แค่สับกับชูมือคนให้คะแนนก็คือราเชนทัพทิมศรีนินมีเพชรชนินเทพสุพรรณครับ
โอ้ดูฟอร์มของน้ำเงินแล้วชนะสมรักน้อยนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ
เหรอ
รูปร่างก็เหมือนเพชรนาทองนะน้ำเงินเมื่อกี้ยาวทั้งคู่เลยวันนี้น้ำเงินมายาว แต่ว่าสามารถธรรมดามั่ง
ไม่
คนชื่อนี้ไม่มีธรรมดาครับ
ชื่อสามารถนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
มะลูลีมก็ยังโอ้โห
ตั้งแต่สอนแดงมาแล้วนะ
สามารถสอนแดงโอรสเจ้าอาหรับ
รุ่นนั้น
แล้วก็มาสามารถพยัคฆ์อรุณ
แล้วก็สามารถมะลูลีม
คนชื่อสามารถนี่เก่งๆทั้งนั้นนะ
สส ใช่
นี่เป็นยกหนึ่งครับทักทายกันด้วยบาทาก่อนครับพอสังเขป
แถวบ้านเอาแบบนี้ไหม
ฮะ
ทักทายกันแบบนี้
ไม่ โอ้โดนแล้วครับ
โอ้ยไอ้โป้งมา
โดนแล้วครับโอ้ หมัดเขาคว่ำอยู่นี่หงายหมัดชกอ่ะคิด
สามารถนี่ต้อง ดูกันดีๆนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยที่ผ่านตาเราบ่อย แล้วก็ไม่เคยทำความผิดหวัง
แล้วมีคู่แฝดอีกนะ
สู้จนหยดสุดท้าย
สมเด็จพอมีบุญ
จำไม่ได้แหละ ว่าใครคือสมเด็จใครคือสามารถเหมือนจริงๆครับ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนตัวเองแล้วนะ เป็นเหมือนด่านนะ ใครผ่านเขาได้เนี่ยใครผ่านเขาได้เอ้ยมา
โอ้โดนแล้วครับ โดนครับ
ใครมาอัศวินดำแล้วผ่านเขาได้เนี่ย
ไม่มีอะไรครับเขายิ้ม
ยิ้ม
ครูบ้านนอก
ต๊บ
โอ้โห
หมดยกที่หนึ่ง
จารณญาณในการชม
วิจารณญาณ
เป็นความเสี่ยง
โอ้เอาละครับ ของฝากที่ผู้รับไม่อยากได้แข้งครับ
นี่วันที่หนึ่งอย่ามาผิดเวลานะ
ทำไม
เนี่ย เขาเปลี่ยนเวลาไง
อ๋อ
โอ้ย
กระตุกเสือครับลูกนี้ยืนบนเสือถูกกระตุกล้มอย่างนี้
ไม่ใช่แม่ไม้นะ
ไม่ใช่ฮะลองดูไหมยืนบนเสือแล้วกระตุกว้าว มีศอกเติมด้วยครับครูบ้านนอก The Rural Teacher
Rural teacher นึกถึงครูบ้านนอกแล้วนึกถึง ครูวาสนา
อ้าวไม่นึกถึงครูปิยะไม่นึกถึงครูวัฒนา
ใครจะนึกถึงปิยะล่ะ <laughs> อ้าวโอ้ย
โอ้แข้งไปครับขวายาวๆไม่ถือ
ครูวันนี้ไม่ถือช็อกนะ ไม่
เอาซ้ายแล้วลงล่างครับสามารถบางไปครับ
นี่ใครที่อยู่ปากช่องนะจ่าเขี้ยวเหรอ
จะเกี้ยว
โอ้เขามั่นใจมากนะเด็กเขาเนี่ยคนเนี้ย
คนไหนนะคนไหน
น้ำเงินดิ
อ๋อ
ไปนั่งเฝ้าเลยนะตอนนวดอ่ะ
แล้ว
เอ้ย
อ๋อ
บอกคนนี้เลย
แล้วใครนวด กางเกงแดงรู้ไหม
ใคร
แสนเชิญ
ขอบคุณ
ปีสินชัย อย่างนิ่งๆครับนี่เป็นยกสองจิ้มลำตัวโอ้โหก้มต่ำหวาดเสียวครับ
แถวบ้านเรียกล้วงท้อง
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โหไฟสูง ต่ำๆไม่เล่นก็เล่นกันอ้าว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 
โอ้
ออกช้าๆแต่เสียวทุกดอกครับ มันได้ลุ้นฮะ อย่าเชิดหน้านะครับสามารถมีศอกด้วย
เตรียมมาดีนะเขายกกาดนะยกกาดตลอดนะ
ใช่
คุณบ้านนอก กลัวเจอศอก
ไม่เรียวนี่ไม่กลัวนะครับศอกไม่เสียว
ล้วงทีนึง ไม่เอาจริงเอาจังแต่ว่าอยากให้พะวงนะ มีอาวุธตามมาอีกตัวหนึ่งนี่แหละครับโอ้ย
ดูครับ 1 2 3ไฟสูง
ชอบฟังเพลงสุรพล
พรามงกุฎ น้ำดื่มตราสิงห์ครับยาธาตุน้ำขาวไทยนครเอสแมทริกสุดยอดอาหารพืชปลอดภัย 100% บริษัทเมทแทร็กเทรดดิ้งกรุ๊ปครับไปชมกันต่อครับบนเวที มาแล้วครับเฮเริ่มมาแล้ว
หาก็มีแล้ว
เพี้ยเดียวเท่านั้นเองครับ
เขาเรียกกินขนมเปี๊ยะ แถวบ้านสิงห์บุรีเรียกขนมเปี๊ยะไอ้ เวลาแม่ตีไงเปี๊ยะ โอ้โห
เอาแล้วครับ โยกเข้าหาแล้วครับตอนนี้ สามารถ
สามารถ
อ๋อ
ตอนเด็กนะ อ่านหน้าชัด
อ้าวเอาละครับ ขี้รำคาญครับ ณรงค์โพธิ์สวัสดิ์ขี้รำคาญมากนะมวยไม่ชกกันนี่อึดอัด พี่เลี้ยงยังอึดอัดน้อยกว่ากรรมการ เสียเวลาท่านผู้ชม
เอาละครับ
เอาแล้ว หนึ่งเตือนแล้วนะครับ ถ้าสามเตือนเชิญ
เป็นชาวไร่ไง
<laughs> คุณเป็นชาวสวนผมเป็นชาวไร่ เข้าไหนครับมา
แหมชกก็สามารถนี่
บูมบามได้ไง
บุมบามได้ไง
ดูสิหมัดมีทั้งหงายทั้งคว่ำอ้าว
ไม่ เห็นไหมเห็นไหมเอ๊ะกรรมการนี่ช่วยผมเจ็บป่ะ <laughs> จริงๆอาจารย์
โดนแล้วไง ก็โท ดูครับ ทำให้เจ็บแล้วก็จาก
ถ้าเป็นฟุตบอลก็อาจารย์
<laughs> ดูในระวังศอกครับอย่าเชิดหน้า เกาะเกี่ยวเกาะเกี่ยวเหนียวตีจิกคุณมาผมไปอ้าวโอ้โห
เข่าไปไงนี่ โอ้โห ไม่ได้เก๋าธรรมดา
3 เซนโจด้วย
<laughs> โอ้มีเกี่ยว แล้วมีลูกจากด้วยนะ เวลาเขาไม่ได้ชกก็มานั่งใกล้อยู่แถวเราเนี่ย
ใช่ <laughs>
มานั่ง ดูแลเราอยู่นี่แหละโอ้โหแต่ขึ้นไปคนละคนนะ
ดูครับ ใช่ ทำให้เจ็บแล้วก็จากแม่ครบยากเหลือเกินครับสามารถ หลอกลงล่างจะขึ้นบน โอ้โหโดนแล้วครับครูบ้านนอก
โอ้ ย
โดนครับลูกนี้ครับ
เห็นไหมเอาแก้คืนได้แก้คืนได้นะ
ต้องเกาะ ต้องเกาะครับโอ้โหต้องเกาะ
โอ้โห
ต้องเกาะเลยครับโอ้โหโดนลูกนี้
ไปภูเก็ตเลยเมื่อกี้
อ๋อเคยไหมนี่ขับรถคล่อมเลนน่ะ เคยขับรถคล่อมเลนไหมแบบนี้แล้วแกว่งไปแกว่งมา
เอามีน็อกไหมดีกว่าเอามีน็อกไหมหมัดขวาด้วยหมัดขวาด้วย
เอาน็อกหรือนับดีกว่าโอ้โหล่างแล้วบน
ดู
ต้านไหวไหมต้านไหวไหม
เอา
โอ้โห ลูกนี้ครับบวกครับโอ้โห
สามารถระวังเข่านะระวังเข่าระวังเข่า
แล้ว โอ้โหยก3นี่เสียวตลอดเลยครับเสียวทั้งยกมาดูยก4นะครับ
เสียวสองเท่าสิ
อ๋อ
นักมวยชื่อครูบ้านนอกโอ้ ชื่ออื่นนี่ก็ธรรมดาเสียวเฉยๆครูบ้านนอกคือน้ำเงินนะครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ
วันนี้โอ้โห
อ๋อ ยังเดินต่อครับลูกพี่ครูบ้านนอกบอกเดินอย่าถอยตั้งรับไม่ได้
วันนี้มาสอนวิชามวย ลูกศิษย์เถียงลูกศิษย์เถียงโอ้โห
ดูครับ อ้าว
ทีเด็ดของสามารถเนี่ยไม่รู้อะไรนะครับหมัดหรือเท้า เพราะทำให้ ครูบ้านนอกนั้นวัดพื้นไปสองที
อ่า
ด้วยสองอาวุธ
มวยนี่เบียดเบียดมานี่ความแข็งแกร่งนั้นมีความสำคัญนะครับพี่เทพิทักษ์
แกมั่นใจนะ
อ่า
บรรยากาศในเวทีนี่เหมือนบ้านเลย ชกสบายควบคุมอาการอากาศอารมณ์ได้ตลอด
อ่า
อันนี้สำคัญ
แล้วยิ่งระยะหลังนี่เราต้องยอมรับว่าสามารถหรือว่าสมเด็จนี่เขามีการพัฒนาขึ้นมา
ใช่
แต่ก่อนนี่เป็นมวยเข่าล้วนๆ หัวไปก่อนพี่เทพิทักษ์ <laughs> ปัจจุบันนี้มีหมัด มีศอกมีแข้ง เติมขึ้นเพราะได้แสนเชิงปิดสินชัยนะครับอดีตยอดมวยไทยนั้นคอยเติมเสริมแต่ง
เป็นอีกหนึ่งคู่แฝดที่น่าจับตามองครับ สมเด็จสามารถ พอมีบุญ
สามารถนี่โอ้โหสร้างชื่อเสียงโด่งดังมากมายโอรสเจ้าอาหรับสามารถสอนแดง แล้วก็มาสามารถพยัคฆ์อรุณสามารถพยัคฆ์อรุณนี่เคยทำศึกกับสามารถประสานมิตรนะครับ
เหรอ
สามารถเหมือนกัน แล้วก็เป็นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่แต่ก็สู้รุ่นเล็กไม่ได้ตอนนั้นสู้สามารถพยัคฆ์อรุณไม่ได้
เอาละครับ กลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะครูบ้านนอก
โอ้โห แข้งขวาของครูบ้านนอกเมื่อกี้นี่มีเสียวเลยครับ มวยไทยนี่ประมาทไม่ได้นะพี่เทพพิทักษ์
เสี้ยววินาที
ครับ
58 กัด
ไปดู
ซ้ายออกมั่งอ้าว
เด็กรุ่นนี้นี่ต้องบอกว่ามีอนาคต แน่นอนครับ โอ้โหศอกขวา นี่นักกีฬาพอได้รับการเทรนที่ดีแล้วก็ มีการฝึกซ้อมที่ดีนี่เวลา ทำการแข่งขันนี่จะมั่นใจ
ครับ
แพ้ชาติใดในโลกนะครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของศึกอัศวินดำได้ที่ Facebook ศึกอัศวินดำหรือว่า Twitter ที่อัศวินดำนะครับ
เอาละครับยกสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสีย ไม่มีอะไรจะเสียดูครับดูครับ อย่างอื่นอาจจะเป็นรองแต่หัวใจ ต้องยอมว่าครูบ้านนอกคนนี้ใช้ได้เลย เนี่ย พวกตัดไม้ทำลายป่า
<laughs> ทำไม
สู้หมด ยังสู้มาแล้วนะ
มันตัดไม้ทำลายป่าอันนี้มันตัดไม้คมน้ำ
<laughs> โอ้โห
โอ้โหทั้งล่างทั้งบนเลยครับ
โอ้โห วันนี้
รังเกียจแล้วครับสามารถ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับครูบ้านนอก
ฮะ
ได้บทเรียนไปเยอะ
เยอะครับ
นี่เป็นบทเรียนอีกบทหนึ่ง
ใช่
ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะรูปร่างดีใจดี
ฮะ
มีประสบการณ์เนาะ
ใช่ครับ
เอาล่ะครับจับตาดู ครูบ้านนอก สบริสุทธิ์ โอ
โอ้โห้
ย
โดยเฉพาะกรามแข็งด้วยนะ
ใช่ไหม
เจอทั้งศอกทั้งหมัดเปาะเปาะ
เฉย
ไม่ลง สามารถได้เปลี่ยนใจลงล่างดีกว่า
สามารถเหมือนจะ แสดงความเป็นผู้มีน้ำใจในกีฬานะ ช่วงนี้ก็สบายๆครับท่านผู้ชมครับ กีฬาครับ
ความพ่ายแพ้คือทางผ่านของชัยชนะ
โอ้โห สุพรรณส่งประกวด สุดยอดครับวันนี้ แพ้มาทางนั้นนะครับสตีฟ จ็อบส์ โอบามา หมดยกสุดท้าย
ย้ำกันอีกครั้งว่าวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคมนะ กับศึกยอดมวยสยามนัดพิเศษนะครับที่เวทีมวยกองบิน 21 อุบลราชธานีครับ
และบทสรุปบนพื้นผ้าใบชัยชนะก็จะไปขอนแก่นหรือว่าจะไปอุบล เดี๋ยวดูการเดินทางครับของกรรมการไปฝ่ายแดงครับสามารถพอมีบุญกำชัยชนะกลับ อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นครับ พักสัก